ประเด็นเด็ด7 สี
อยู่นู่นแหละครับเจ้าของตลาดเอาไปครับ
เจ้าของตลาดเขาต้องเอาไป
ที่เดินมาตรงนี้ได้ไหมตอนนี้เขาจะปิดศาลนะเพราะว่าคนมันมาเยอะดูปืนเยอะเกินอ่ะ
คนมาเยอะอะปิดศาล
ตอนนี้เขาจะปิดศาลเขาจะไม่ให้ทำเลยนะ
อ้าว
โอเค ครับผม ดูอะไรพี่ไฟ75 วัตต์เหรอ
เห็นหรือยังเนี่ย เห็นแล้วใช่ไหม
อ๋อโอเค
จ้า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 